ครับจากที่เราได้ เรียนรู้วิธีการใช้ตัวโปรแกรม Microsoft Excel กับ Microsoft Access ไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ข้อมูลที่เป็นรูปแบบของตารางที่มีปริมาณเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการได้โดยการใช้ตัว Microsoft Excel เนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณตัวเลขต่างๆ หรือว่า คำนวณออกมาเป็นรูปแบบของกราฟของชาร์ตในเพื่อที่จะนำเสนอในลักษณะของการเปรียบเทียบข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้ แล้วก็ รวมไปถึงการใช้ Microsoft Access นะครับที่ แปลงข้อมูลมาจาก Excel มาใส่เป็นฐานข้อมูลใน Access เราจะเห็นว่า 2 โปรแกรมนี้สามารถทำงานเชื่อมโยงกันได้ เราจะเห็นว่า ตัว Microsoft Excel และ Microsoft Access เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คิดว่า หลายๆ คนคงจะ เข้าใจในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม 2 ตัวนี้แล้ว อาจจะนำไปประยุกต์ใช้สำหรับงานอื่นๆได้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ